เอาไฟเล็งข้างหลัง
<laughs> ได้อยู่ครับ
ไม่เป็นไร กดว่าเน็ตหมด
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังเข้ามา
มองเห็นไหมพี่ฟุก
มองเห็นครับ สวัสดีพี่ไข่มุกนะครับ
ต้องพูดตำแหน่งด้วยสิ
<laughs> พี่ไข่มุกสอนสลดอะไรนะ
อ่ะสอนสโลวิทยาเรืองสุข
รองอันดับ <laughs> วิทยาเรืองสุข
รองอันดับ4
รองอันดับสี่
นางสาวไทย2565
นางสาวไทย เลิกงานแล้วครับตอนนี้กำลังกลับบ้านครับผมอยู่บนรถฮะพี่โน้ตขับรถแล้วก็ไอ้ฟุกก็เลยมานั่งไลฟ์ กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ไม่เหนื่อยครับชิวๆไม่เหนื่อยมาก ทุกคนทานข้าวหรือยังครับ อาจารย์หมูเบศบอกว่าเพลงเพราะๆเข้ากับการขับรถนิ่มๆของคุณโน้ต
<laughs> เบสรู้จริงนะเนี่ย เบสรู้จริงอ่ะ
เพลงเพราะๆเพลงจากวิทยุ
ลิขสิทธิ์ไม่มาเก็บฉันนะ
<laughs> ลิขสิทธิ์มาเก็บเพราะเราเปิดจากที่ที่ถูกลิขสิทธิ์จริงๆเออ
FM
FM ของเขาจริงๆฮะ
ถูก
คิดถึงทุกคนเหมือนกันเลยครับ กำลังออกกินข้าวกันอยู่ด้วยเหรอบางคน อ๋อ ผมก็ทานเรียบร้อยแล้วครับทานก่อนออกมา ไม่สิเราทานตอนที่อยู่กองไม่ใช่ทานก่อนออกมาเราทานตอนที่อยู่กองแล้วก็ทำงานเสร็จแล้วก็กลับมาเนี่ยครับ เมนูคืนนี้เหรอมาเย็นฟุกทานเขาเรียกว่าอะไรผัดกระเฉดไปฮะ
เส้นหมี่กระเฉด
มี ผัดกระเฉด วันนี้ไม่เหนื่อยมากครับวันนี้ชิวๆ spoil งานเหรอ spoil ไม่ได้เลยแต่ว่าอยากให้ติดตามเพราะว่า
เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่ตั้งใจ
เออ เป็นงานการแสดงนั่นแหละครับและเป็นอีกหนึ่งงานที่อยากให้ที่ตั้งใจและอยากให้ดูแล้วก็
อ่า ที่ตั้งใจ ใช่
เพื่อนร่วมงานน่ารักมาก
อ่าถูก
รอทาง Official เขาเป็นคนเปิดตัวแล้วกันนะครับเราไม่อยากมา
ใช่ใช่ อ่า
spoil ก่อน
ใช่ถูกต้อง อันนี้ปรับหนักกว่า300,000อีกนะ
อันนี้น่าจะโดนเป็นล้านฮะ
อันนี้หลักล้านบอกเลย ถึงจะต้องขายบ้านขายรถก็ยังไม่พอ
<laughs> ถ่ายไกลบ้านไหมไกลครับ <laughs> ค่อนข้างไกลเลยแหละอันนี้ไกลอยู่
ไกล
ใช้เวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงได้อะไรเงี้ย สวัสดีครับป้าอ้อม
สวัสดีนาตาลีเพื่อนรัก
กำลังกลับบ้านค่ะพี่อ้อมคิดถึงพี่โน้ตเหรอ
อือหือ
สวัสดีสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
นี่เพื่อนมาทุกคนเลยปะเนี่ย
ใช่ฮะอาจารย์เบสพี่ไข่มุก
อาจารย์เบสพี่ไข่มุกพี่อ้อม
พี่อ้อม
มากันหมดเลยรักกันรักมากเลยรักเพื่อนมากเลย อืม
มีคนบอกว่าคิดถึงพี่โน วันนี้ทุกคนทำงานไหมฮะวันนี้ วันนี้ไม่เห็นหน้าเลยใช่ไหมนี่ไงมาให้ทุกคนเห็นแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้า spoil อะไรไม่ได้เลยจริงๆก็เลยไม่
ใช่ใช่ ไม่ได้เจอหน้ากันใช่
ได้โผล่มาไม่ได้เจอหน้า
ไม่ได้มีรูปมาฝากด้วย
พี่โน้ตขับรถดีๆนะคะโอ้ขับชิวๆครับวันนี้เรา กลางคืนแล้วต้องค่อยๆขับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดผมนะครับที่ดูสั้นๆอาจจะด้วยความที่แบบมันไม่มีแสง <laughs> ผมมันเลยดู
ผมหาย
หายไปก็เลยมืดไปกับแสง แต่ยังไม่ได้ตัดครับผมยังเหมือนเดิมอยู่ฮะ
ตลก ผมยาวอีกแล้วอ่ะ
ผมยาวใช่ฟุกเป็นคนผมยาวเร็ว
ผมยาวเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่วันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยเมื่อเช้าผมออกมากองก็แบบตก
ตกตั้งแต่ตีสี่
ใช
ตี่สี่ตีสี่กว่าๆแล้วก็แบบวิ่งออกมาจากบ้านนี่ต้องแบบกางร่มอ่ะแล้วถ้า
อืมครับ
พอสักระยะหนึ่งครึ่งทางแล้วก็เออไม่มีฝน เมื่อเช้าตอนฝนตกก็ต้องขับช้าๆ ตื่นตี 4:30
ใช่วันนี้เราก็ออกกองกันแต่เช้าแต่ดีว่าไม่เลิกดึกมาก วันนี้เราเสร็จเร็ว ไม่ง่วงนอนครับตอนนี้ยังไม่ง่วงเพราะว่าตอนเย็นเนี่ยมีแอบ พักสายตาไปบ้าง
<laughs> บอกว่าซินั่งเก้าอี้สบายไหม
เออนั่งเก้าอี้จนแบบเก้าอี้ดูดวิญญาณ ได้พักสายตาไปแป๊บหนึ่ง
ปกติเอาเก้าอี้มาเนี่ยไม่เคยจะนั่งเลยบอกให้นั่งให้นั่งก็ไม่เป็นไรนั่งเก้าอี้อื่นวันนี้พอดีมีช่วงเบรกนาน
เออ ใช่วันนี้พอมีช่วงว่างอยู่ก็เลยแบบ
ก็เลยเออได้ใช้เก้าอี้ซะหน่อย
นั่ง ใช่ ชอบหน้ามา เห็นด้วยเหรอเพราะว่ามันมืดมากเลยนะ พรุ่งนี้ไม่ได้ออกกองครับพรุ่งนี้พักครับ
พักผ่อนนำอัธยาศัย
ใช่ครับ
อู้ คุณพระช่วย
พรุ่งนี้พักผ่อนใช่แล้วครับ
พักผ่อนก็อยู่บ้านกินข้าว
ใช่
พาหมาไปเดินเล่นหรือไม่ก็พาหมาไปตัดอาบน้ำ
<laughs> พักผ่อนนอนตื่นสาย ขอบคุณครับใครพักผ่อนพรุ่งนี้ก็พักผ่อนเยอะๆนะฮะ ขอกำลังใจในการเรียนเอาช่วงนี้ อ๋อยังเรียนกุมภายังไม่ปิดเทอมเนาะสู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ พี่อ้อมบอกว่าบอกพี่โน้ตหมูเบสไปค่ายลูกเสือปะไปเยี่ยมพี่หมูกัน
ไปอะไรนะ
อาจารย์เบียดน่าจะเข้าไป
ไปเข้าค่ายที่โรงเรียนอ๋อ
ค่ายลูกเสือมาเอามา
เฮ้อ ใครว่าอะไร
ไม่มีครับพี่อ้อม
พี่อ้อมยังอยู่ไหม
น่าจะอยู่ครับเมื่อกี้เขาเพิ่งพิมพ์มา
ป้าอ้อมไม่ต้องห่วงเลยวันนี้ <coughs> วันนี้ทำงานเนี่ยพบรักใหม่แล้ว
<laughs>
ผู้ชายเขารักฉัน วันนี้พบรักใหม่แล้วผู้ชายเขารักฉันผู้ชายเขา friendly เราแลกไลน์กันแล้วด้วย ป้าอ้อมไม่ต้องอิจฉา
ตอนนี้ปั่นวิวคลิปน้องไปก่อนเราดูซีรีส์โอ้เร็วๆนี้ครับซีรีส์
ไม่นานเกินรอ
ใช่เราน่าจะได้ดู Close Friend ก่อน
อย่า spoil สิเดี๋ยวเขาปรับฉัน
อ๋อ
อย่า spoil สิห้าม spoil ห้าม spoil ไม่มีตังค์จ่าย
พี่ฮามบอกเขายังไม่เจอฉันหล่อนอย่าเพิ่งได้ใจไป
<laughs> มา ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากัน
อย่าแย่ง spoil ใช่ไหม น้องหิวไม่หิวแล้วครับตอนนี้เพิ่งกินมาเลยเมื่อกี้ ทำงานวันนี้เป็นไงล่ะครับก็สนุกดีครับก็ได้เจอกับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆใหม่ๆก็ ทุกคนน่ารักมาก อยากให้ทุกคน ติดตามเลย
ไม่ธรรมดา
ใช่
ไม่ธรรมดา
โอ้วันนี้กินกาแฟไปแก้วเดียวเองเมื่อเช้าครับ
เออเหมือนกันเลยพี่หน่อยก็กินแก้วเดียวเลยวันเนี้ย
ตอนเช้า จะเป็นนิดเดียวเอง
แล้วแบบว่าฉันว่านะฉันว่ากาแฟที่เรากินกันเจ้าประจำอ่ะฉันกินแล้วฉันก็ยังง่วงอยู่อ่ะ เออฮะ แบบกินแล้วก็แบบว่าเออปกติสองแก้วก็ไม่ช่วยเลยแต่ว่าไอ้นั่นน่ะเจ้าที่เราไปกินวันที่เราไป
ไม่ได้ช่วย <laughs> อ่าครับ เวิร์กช็อปนะฮะ
เวิร์กช็อปอะโอ้อันนั้นน่ะฉันว่าได้อยู่ตาค้าง
อันนั้นมันจะแรงกว่า
เออเออจริง ก็ตาม rate ราคาแหละเข้าใจแหละแต่เออแบบอืม
แล้วหนูเป็นพี่หรือน้อง เป็นทั้งพี่เป็นทั้งน้อง
พูดถึงอะไรเหรอ
เป็นทั้งเพื่อนเขาถามมาในกองอะมา
หมายถึง
เป็นว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆน่ะเหรอเป็นแฟนฉัน
ใช่ฮะ เอาเป็นแฟนมันมีหลายคนสิ
อ๋อเหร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 อโอเคโอเค
<laughs> มีทั้งเพื่อนทั้งพี่แล้วก็ทั้งน้องแล้วก็มีทั้งแฟนพี่โน้ตเออ
อ๋อ เออเห็นนะฉันพบรักใหม่แล้ว ชอบนะน่ารักดีชอบเออเขาเป็นคนคุยสนุก
อ่า ใช่
เขาเป็นคนคุยสนุกแล้วก็เออ friendly มากคุยกับทุกคนน่ะ
นี่
เขาจะเรียกไปถ่ายบอกจะไม่ไปนะ บอกจะคุยก่อน
อืม
หาแสง
หาแสงแต่แสงได้อยู่ครับเพราะว่า
มันมืดอะเนอะเออ
แสงหน้าจอได้อยู่เห็นหน้าอยู่ โหช่วงนี้ฟุกก็ไม่ได้ดูซีรีส์เลยเหมือนกันนะก็เลยไม่รู้จะป้ายยาเรื่องอะไรดี แต่ว่าซีรีส์เดี๋ยวนี้ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ว่าจะไล่ตามเก็บถ้ามีเวลาว่าง ขอให้งานราบรื่นนะขอบคุณครับ
เนี่ยเกลียดอะจอดรถขาวแดงอะ
อีกนานไหมกว่าจะถึงบ้านไม่นานนะครับ ใกล้ๆละ รถไม่ติดเลยครับเวลานี้
คือตั้งใจครึ่งชั่วโมงแต่แบบ15 นาที
<laughs> ส่งครั้งของเจ้าฟุก Official จริงๆฟุกก็ดูได้ทุกแนวเลยนะครับซีรีส์หนังอะไรเงี้ย ชอบแบบดู ดูทุกแนวแหละดูว่าศึกษาดูสนุกเพลินๆเออดูแบบ
ดูการแสด งดูเนื้อเรื่อง
ดูเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ซีรีส์แบบพล็อตดีๆเยอะ แล้วก็แบบมันมีแบบหลายเรื่องที่แบบพล็อตน่าสนใจอะไรเงี้ยฮะ โรแมนติกบ้างเขาเรียกว่าแอคชั่นบ้างอะไรเงี้ยแฟนตาซีบ้างแฟนตาซีก็ชอบดูสนุกดี โอ้บางคนทำงานด้วยอ่ะวันนี้เหนื่อยงานมากสู้ๆนะฮะวันนี้เราทำงานเป็นเพื่อนกัน อืม เพลงเพราะอ่าใช่ฮะ โอ้บางคนพรุ่งนี้ก็ทำงานด้วยอ่ะฮะ สู้ๆนะครับทำเสาร์อาทิตย์เลย บางคนมีเรียนด้วย แต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะฮะใครออกไปข้างนอกก็อย่าลืมพกร่ม พกอะไรไปด้วยนะฮะ
นี่ฉันขับรถเรื่อยๆนะ
<laughs> นี่ขับเรื่อยๆชิวๆไม่ได้เร่งมากนะถึงเร็วอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่20 <laughs> นาทีอ่ะ
ใช่ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยทุกคนก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะ
หมด มามะ
มาครับกำลังมาใหม่แล้วเชื่อมต่อ
ได้มะ
มา ฮัลโหลฮัลโหลครับ กลับมาแล้วเมื่อกี้เน็ตหลุดอ่ะอยู่ดีๆสัญญาณ มันไม่ได้กดผิดมัน disconnect ไปเมื่อกี้ เมื่อกี้สัญญาณหายฮะ เอาเพลงติดลิขสิทธิ์เลยมันเลยตัดใช่เหรอ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันนะเมื่อกี้มันขึ้นแค่แบบว่า ขาดการเชื่อมต่อ
เอออินเทอร์เน็ตหมด
เออ เราก็ตกใจไม่ได้กดปิดนะเมื่อกี้มันตัดไปเอง
มืดอยู่แล้วไม่เป็นไร
ใช่ครับ มาแล้วมาใหม่แล้ว อยู่ดีๆก็หาย โอ้วันนี้พระจันทร์สวยมากพระจันทร์
โอ้ชอบเพลงนี้อ่ะ
เออวันนี้เปิดเพลงดี <laughs> วันนี้เปิดเพลงเพราะ
อือหือ
อ้าวสวัสดีครับพี่วินกำลังกลับบ้านครับ
อืมพี่วินเหรอ
พี่วินหน่อย
บอกพี่วินคิดถึงจังเลย
พี่โน้ตบอกฝากความคิดถึงนะพี่วิน
อย่าเที่ยวให้มากนะ แกงเพื่อนสุดฤทธิ์ แสงแบบว่านี่ถ้าไม่ใช่เธอนี่ไม่รอดนะ แสงโหดนะ
พระจันทร์สวยโฟกัสน่ารักไหม แสดงว่าหลายคนก็ฟังเพลงคืนนี้อยู่เหมือนกันแน่ๆเลยบางคนอยู่บนรถเหรอครับทำไมถึงรู้ว่าเราฟังอะไรกันอยู่
อ่า โอเค
อ่า
ถึงแล้วเดี๋ยวพี่ฟุกปิดไล
ใช่ครับนี่ก็ถึงบ้านแล้ว
ฟ์ พอดีวันนี้เห็นทุกคนบ่นคิดถึงกันไม่ได้เจอกันก็เลยแวะมาหา
ครับก็เลยแวะมาหามาทักทายเฉยๆก็นี่ถึงบ้านแล้วนะครับก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนฝนตกก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาทักทายมาพูดคุยกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย ฝันดีนะฮะทุกคน